สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้โจจะพามารีวิวรถ Mitsubishi Attrage รุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ Special Edition ทั้งภายนอกภายในว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง มิตซูคนกันเอง จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในส่วนของด้านหน้านี้นะครับ ยังเป็น Advanced Dynamic Shield เหมือนเดิมนะครับ ตกแต่งด้วยคลิปแดงเหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งนะครับของไฟนะครับ ไฟ ตรงนี้จะเป็นไฟปกตินะครับ ไฟหรี่นะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยว ส่วนของไฟตัดหมอกจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ เราดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับ ด้านข้าง ตัวนี้ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับ ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ แม็กสีดำ ยางเป็นยางยาโกฮาม่านะครับ โยโกฮาม่า ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ หลังคาก็ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย ตัวนี้มาพร้อมกับปลายท่อโครเมียมจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ที่เก็บของสัมภาระด้านท้ายจะกว้างมากนะครับ เก็บของได้เยอะครับผม ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผู้โดยสารนะครับ ตอนหลังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ห้องกว้างไหม กว้างขวางเหมือนเดิมนะครับ ผู้โดยสารตอนหลัง ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ตัวนี้มีหน้าจอเป็นระบบสัมผัสให้นะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านคนขับกันนะครับ ตัวนี้ยังเป็นกุญแจรีโมทไขสตาร์ทนะครับผม ภายในห้องโดยสารด้านหน้านะครับ ของด้านคนขับกว้างเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ ถอยหลังเดินหน้ามีโหมด เปลี่ยนเมนูรับสายวางสายนะครับ เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ด้านข้างตกแต่งด้วยสีทูโทนนะครับ ดำแดงนะครับ เบาะก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนของเบาะ ตกแต่งด้วยสีทูโทนเหมือนกัน ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอระบบสัมผัสเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้เลยนะครับ เสียบสาย Navigator ขึ้นเลยนะครับ สามารถตั้งค่า Navigator ได้ตามปกตินะครับ จะเซตไปที่ไหนก็ได้นะครับ ตามการใช้งานนะครับ นี่ครับ Android Auto สำหรับ ลูกค้าที่สนใจรถ Mitsubishi Attrage รุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ Special Edition สามารถสอบถามเพิ่มเติมโปรโมชั่นราคาพิเศษได้ที่โจ้มิตซูตลอดเวลาเลยนะครับ ขอบคุณครับ